ข่าวใหญ่วันนี้คงไม่พ้นเรื่องที่ทุกคนรอคอยว่า เอ๊ะที่มีการบอกว่า โอ้โห สิ้นสุดรัฐบาลแน่เปิดศึกใหญ่นะฮะ ปรากฏว่า วันนี้รอไปรอมาไม่รู้ใหญ่ไม่ใหญ่ไม่รู้แหละเพราะว่า มีการไปยื่นฟ้อง คุณทักษิณกับเพื่อไทยเข้าข่ายล้มล้างการปกครอง นะแล้วก็ คุณไพบูลย์เป็นคนเปิดข่าวนะ จากพลังประชารัฐแต่ว่าคนที่เดินเรื่อง แถมบอกว่าไม่ได้มาในนามพลังประชารัฐนะมาในนามส่วนตัวในนามของประชาชน คุณธีรยุทธสุวรรณเกษร ทำความรู้จักกันนิดหนึ่ง คือถ้าเดิมบอกว่า ธีรยุทธสุวรรณเกษรเป็นใคร ไม่มีใครรู้จัก โนเนมเป็นนักร้องโนเนม คือช่วงหลังมีนักร้อง ทางการเมืองเยอะนะเยอะ บางคนก็ติดลมบนนะ บางคนก็เพิ่งจะไปที่รู้จัก บางคนก็ เสียผู้เสียคนมาก็มีนะ คือเป็นนักร้องแต่หากินกับ ทำตัวเป็นนักร้อง แต่ อาศัยความเป็นนักร้องเรียนไปทำมาหากิน ก็ เสียผู้เสียคนไปก็มี แต่วันนี้ชื่อของธีรยุทธสุวรรณเกษร เป็นที่รู้จักและถูกจับตามองเพราะว่า ธีรยุทธนี่ คนรู้จักกันทั้งบ้านทั้งเมืองเพราะว่าไปยื่นร้อง พิธาลิ้มเจริญรัตน์ แล้วก็พรรคก้าวไกล ใช้สิทธิเสรีภาพล้มล้างการปกครองจนกระทั่ง ศาล รัฐธรรมนูญสั่งยุบพรรค แล้วก็ตัดสิทธิกรรมการบริหารพรรคที่เกี่ยวข้องไปแล้ว ชื่อของธีรยุทธ ก็เลยเป็นที่จับตา วันนี้เขามาแล้วนะฮะ เขามา ยื่นศาลรัฐธรรมนูญฮะ บอกว่าคุณทักษิณกับพรรคเพื่อไทยเนี่ย เข้าข่ายล้มล้างการปกครอง เป็นข้อกล่าวหาที่คล้ายๆกับเป็นกล่าวหาพรรคก้าวไกลตอนนั้นนะครับคล้ายๆกันพฤติกรรมอาจจะแตกต่างกันนะ มารู้จักกันนิดหน่อยนะครับว่าธีรยุทธสุวรรณเกษรเป็นใคร เขาบอกว่าเขาเป็นทนายความอิสระนะครับ แล้วก็จบปริญญาตรีด้านนิติศาสตร์ จากมหาวิทยาลัยแถวๆรามคำแหงนะครับ แล้วก็เป็นทนายความตั้งแต่ปี 2543 เป็นทนายความแบบ ทั่วๆไปรับว่าความทุกเรื่องอ่ะ ไม่ได้เชี่ยวชาญคดี ลักษณะไหนเป็นพิเศษที่เขาให้สัมภาษณ์เองกับ BBC นะว่าเขาไม่ได้เชี่ยวชาญคดีใดเป็นพิเศษนะครับ พอปี 2556 ธีรยุทธสุวรรณเกษร บวชครับ ไปบวชที่วัดอ้อมน้อยจังหวัดนครปฐม วัดอ้อมน้อยนี่ก็โด่งดังในทางการเมืองคือ ท่านพุทธอิสระไงเจ้าอาวาสเป็นเจ้าวัดที่นั่นก็ไปบวชอยู่2 เดือน พอบวชที่นั่นแล้วก็ มาช่วย พุทธอิสระนะครับ ในคดีหลายเรื่องด้วยกัน เช่น มาเรียกร้องให้มีการตรวจสอบ วัดพระธรรมกายตอนนั้นโอ้โหโด่งดังมากนะ มาเดินหน้าท้าชนตรวจสอบเลย แล้วก็ เรียกร้องให้มีการตรวจสอบ มหาเถรสมาคมด้วย พระนะฮะมหาเถรสมาคม แล้วก็พอช่วยงานท่านพุทธอิสระ จน ช่วงหลังก็กลายเป็นทนายความให้กับ พุทธอิสระนะครับโดยเฉพาะยิ่งช่วงที่มีการเคลื่อนไหวทางการเมือง ก็คือช่วงกปปส.ใช่ไหมฮะท่านพุทธอิสระตอนนั้นก็มาเคลื่อนไหวหนักมากแล้วก็ไปตั้งเวที ที่แถว ศูนย์ราชการนะฮะ ก็คุณธีรยุทธก็เป็นทนายความให้ พุทธอิสระมาจนกระทั่งแต่ล่าสุดนี้ก็บอกว่า ผมเป็น อดีตทนายความของพระพุทธอิสระ แสดงว่าตอนนี้ไม่ได้เป็นทนายความใน ของท่านพุทธอิสระแล้วนะครับ ก็ก่อนที่จะไปรู้จักกัน ตอนที่ยื่นคำร้อง ยุบพรรคก้าวไกลเนี่ย เขาก็มีผลงานที่เอาละคนไม่ค่อยรู้จักก็คือไป แจ้งความดำเนินคดีกับ3แกนนำพรรคก้าวหน้านะก่อนจะเป็นพรรค ก้าวไกลพรรคก้าวหน้านะฮะธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจคุณปิยบุตร คุณช่อพรรณิกา ความผิดร่วมกันยุยงปลุกปั่นตามมาตรา116 116แล้วก็ไปแจ้งความดำเนินคดีกับนักเรียนชั้นม.6 นะฮะปราศัย5แยกลาดพร้าว ความผิดแล้วนี่แหละครับ112 116และอื่นๆด้วย แล้วก็แจ้งความดำเนินคดีกับคุณรุ้งมนัสยา แกนนำราษฎรกับพวก5คน ความผิดมาตรา112 113 116นะฮะ และอย่างที่บอกครับไปยื่นยุบพรรคก้าวไกล และก็ศาลสั่งยุบ วันนี้ไปยื่นต่อศาลรัฐธรรมนูญขอให้ คุณทักษิณ ชินวัตรและพรรคเพื่อไทย เลิกการกระทำล้มล้างการปกครอง ก็ต้องจับตาแล้วครับว่าความเคลื่อนไหวของคุณธีรยุทธจะยังไงต่อ ศาลจะรับฟ้องหรือไม่ ต้องใช้เวลาแค่ไหน นะครับ เผด็จศึกรัฐบาลอุ๊งอิ๊งต้องออกไปในเร็ววันคงไม่ใช่ละ เพราะดูจากกระบวนการของพรรค ก้าวไกลใช้เวลาประมาณสัก เป็นปีนะ15 เดือนประมาณเนี้ยนะ เอาละ นี่คือคุณธีรยุทธสุวรรณเกษรนะครับ วันนี้สรุปคร่าวๆแล้วกันว่า ผมใช้ว่าศึก นิติสงคราม แปลว่าใช้ในการยื่นร้องเรียนผ่านองค์กรที่เกี่ยวข้ององค์กรอิสระ เพื่อที่จะยุบพรรคการเมืองตัดสิทธิ์นักการเมืองตัดสิทธิ์รัฐมนตรีเนี่ย เราเรียกว่าเป็น นิติสงคราม ซึ่ง ที่ผ่านมาก็ได้ผลเช่นนี่แหละ40 สว ยื่น ต่อศาลรัฐธรรมนูญ จนคุณเศรษฐาเนี่ยหลุดจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรี และแน่นอนฮะคนก็รู้ว่าผู้เชี่ยวชาญช่ำชองเรื่องนี้ก็คือ นอกจากนักร้องแล้ว คุณไพบูลย์ก็ไม่เลวนะก็ถือว่าเป็นบุคคลหนึ่งที่เชี่ยวชาญด้านนี้นะไพบูลย์นิติ อะไรเงี้ย <laughs> นะจากพรรคพลังประชารัฐ ตอนนี้มีการร้องไว้หลายเรื่อง แต่วันนี้คนไปจับจุดเรื่อง นี่แหละฮะเรื่องของ คุณธีรยุทธ แต่ตอนนี้ผม ประมวลว่าอย่างน้อยมี3เรื่องที่ เริ่มเดินเครื่องเปิดศึกเปิดหน้าทำนิติสงครามนะฮะเพื่อที่จะ ฟ้องสกัดนะฮะ รัฐมนตรีและนายกรัฐมนตรี ก็ล่าสุดก็วันนี้แหละครับ ที่ไปฟ้อง 6 พฤติการคุณทักษิณและเพื่อไทยเข้าข่ายล้มล้างการปกครอง ช่วงแรกที่ขอหยุดการกระทำนะ ถ้าเกิดว่าศาลรับฟ้องเนี่ย ก็จะมีลูกต่อไปเช่นคราวที่แล้วไปฟ้อง พรรคก้าวไกล พอศาลพระรับฟ้องก็ไปยื่น ต่อนะฮะเรื่องยุบพรรคนี่คือขั้นแรกคือหยุดการกระทำ ก็ไปฟ้อง6เรื่อง คือบอกว่า คุณทักษิณสั่งการให้พรรคเพื่อไทย เนี่ยจัดที่พักชั้น 14 โรงพยาบาลตำรวจ นะ เป็นการบ่อนทำลายพระเกียรติยศ สถาบันพระมหากษัตริย์ พฤติการที่2ที่เขาไปยื่นไปก็คือว่า สมคบกับทางผู้นำเขมรนะฮะ เอื้อประโยชน์กัมพูชาละเมิดอธิปไตยทางทะเลของไทย ข้อ กล่าวหาที่3ก็คือว่า สั่งพรรคเพื่อไทย ร่วมแก้ไขรัฐธรรมนูญกับพรรคประชาชน พฤติการที่4สั่งพรรคเพื่อไทยเสนอชื่อนายกหลังคุณเศรษฐาพ้นตำแหน่งคงหมายถึงการไป รวมตัวกันที่จันทร์ส่องหล้าหลังจากคุณเศรษฐาหลุดจากตำแหน่งไป แล้วก็กล่าวหาว่าพรรคเพื่อไทย ตัวคุณทักษิณเนี่ยนะฮะขับพลังประชารัฐให้พ้นจากรัฐบาลคือไปถึงปีกลุงป้อม แล้วก็สั่งพรรคเพื่อไทยนำนโยบายของตัวเองแถลงต่อสภานี่คือการชี้แจงพฤติกรรม6ประการที่ยื่นต่อศาลรัฐธรรมนูญอย่างที่บอกครับว่าต้องดูว่าศาลจะรับฟ้องหรือไม่ แต่รับฟ้องแล้วยังมีกระบวนการในการไต่สวนอีกเยอะทีเดียวนะครับ ประเภทรัฐบาลต้องหลุดไปในวันสองวันคงไม่ใช่มั้ง อ่ะเนี่ยที่หนึ่ง นิติสงครามที่เปิดศึกมาแล้ว นิติสงครามอีกเรื่องหนึ่งก็คือ คุณเรืองไกรนักร้องเจ้าเก่าเนี่ยนะเรืองไกรลีกิจวัฒนาเนี่ยนะครับ ไปร้องกกต.ครับ ให้สอบนายก อุ๊งอิ๊งแพทองธาร เพราะว่า นายกไปแต่งตั้ง คุณสุรพงษ์สืบวงลี เป็นที่ปรึกษาของนายกเป็น1ใน6ที่ปรึกษาใช่ไหมที่ปีก ที่ปรึกษาเก่าคุณทักษิณนะ ก็แต่งตั้งคุณสุรพงษ์สืบวงลี และล่าสุดแต่งตั้งคุณณัฐวุฒิใสเกื้อ เป็นที่ปรึกษา ของนายกรัฐมนตรี ที่คุณเรืองไกรบอกว่า สองคนเนี้ย หมอเลียบ สุรพงษ์กับ พี่เต้นเนี่ยพี่เต้นนะ เคยต้องโทษจำคุกมาแล้วไปแต่งตั้งคนที่เคยต้องโทษจำคุกเป็นที่ปรึกษาเนี่ยไม่ได้ นะฮะ ก็ ถ้าคนแต่งตั้งเนี่ย แต่งตั้งคนที่ต้องคุกมาเนี่ย จะทำให้พ้นจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรีเหมือนกรณีคุณเศรษฐา อันนี้คุณเรืองไกรไปยื่นไปนะ แต่ผมเข้าใจว่าทางรัฐบาลคงดูแล้วว่า ตำแหน่งที่ตั้งเป็นตำแหน่งของนายกรัฐมนตรีแปลว่า ไม่ใช่ข้าราชการการเมืองไม่มีเงินเดือนอาจจะมีเบี้ยประชุมอย่างเงี้ยนะ อันนี้ก็แล้วแต่ก็คุณเรืองไกรก็ยื่นไปนี่คือนิติสงครามชุดที่สอง ส่วนนิติสงครามอีกเรื่องหนึ่งนี่เป็นเรื่องใหม่ล่าสุดเนี่ยนะครับ คือ คนที่ใช้ชื่อว่าคณะนิติชนเชิดชูธรรม ไปยื่นที่กกต.ฮะ ขอให้ส่งเรื่องที่ศาลรัฐธรรมนูญ วินิจฉัยความเป็นรัฐมนตรีของ3คนครับ นายกแพทองธาร คุณอนุทินชาญวีรกูลรัฐมนตรีมหาดไทย แล้วก็คุณชูศักดิ์สิรินิลครับรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีซึ่งดูแลเรื่องกฎหมายและ สำนักพุทธเนี่ยนะครับ ขอให้วินิจฉัย ว่าสิ้นสุดความเป็นรัฐมนตรี หรือไม่ กรณี เรื่องของ การคืนที่ ธรณีสงฆ์ให้กับ วัดธรรมานิการามวรวิหาร ซึ่งเรื่องนี้ตั้งแต่ปี 2544 ใช่ไหมครับที่ วัดธรรมมิการามเนี่ย ก็เป็นพินัยกรรม ของ นางเนื่อม ชำนาญชาติศักดานะฮะ ก็ยกให้กับทางวัดไป แล้วก็ ตอนหลังก็กลายเป็นว่าเอ้ย มัน ถูกไปทำเป็น สนามกอล์ฟ เอาพายบ้างเป็นหมู่บ้านจัดสรรบ้างนะฮะ ก็เลย ตอนนั้นมี การพิจารณาจาก บอกว่าอย่างนี้ครับบอกว่า กรรมสิทธิ์เนี่ยนะครับพอนายเนื่องเสียชีวิต เป็นธรณีสงฆ์ ก็ต้องโอนให้กับวัดแต่ว่ายังไม่ได้โอนและไม่มีการดำเนินการเรื่องนี้ ซึ่งเขาเรียกว่าชื่อเรียกกันชื่อติดปากว่ากรณีอะไรสนามกอล์ฟแอลพายเนี่ยนะครับ วันนี้กลุ่มนี้ก็เลยไปยื่น นะฮะ3 คนที่บอกนายกรัฐมนตรี ก็บอกว่านายกรัฐมนตรีเนี่ย เป็นผู้บริหารสูงสุด นะ ต้องสั่งการโดยตรงไม่น่าจะเกิดความเกรงใจแล้วก็บุคคลในครอบครัวก็ยัง มีส่วนเกี่ยวข้องกับ กรณีที่เหล่านี้ด้วย ไปยื่นคุณอนุทินเป็นรัฐมนตรีมหาดไทยดูแลกรมที่ดิน ไม่สั่งการให้ดำเนินการนะครับแล้วก็ ไปยื่นคุณชูศักดิ์ศรีนิลที่ดูแลสำนักพุทธบอกว่า ก็ ไม่ดำเนินการอย่างจริงจังนะฮะอันทั้งหมดนี้ถือว่าเป็นการละเมิดจริยธรรมของความเป็นนักการเมือง เอาละนี่ก็คือ3ก้อนของการทำศึกนิติกรรมที่เปิดหน้าอย่างชัดเจน นะอีกครั้งหนึ่งนะครับก็นิติกรรมนิติขอโทษนะนิติสงคราม อันแรกก็คือธีรยุทธสุวรรณเกษรวันนี้ เปิดหน้าเปิดประเด็นแล้วนะครับก็ไปฟ้องร้องคุณทักษิณและพรรคเพื่อไทยว่าเข้าข่ายล้มล้างการปกครองและช่วงนี้ขอหยุดการกระทำนะแล้วก็ นิติสงครามอันที่2ก็คือคุณเรืองไกรลิขิตวัฒนะ ร้องกกต.ฮะสอบนายกตั้งคุณสุรพงษ์ คุณณัฐวุฒิสายเกลือนะฮะตั้งคนที่เคยต้องโทษได้ยังไง นิติสงครามอีกอันหนึ่งก็คือว่า ไปยื่นกกต.นะฮะ ส่งศาลรัฐธรรมนูญกรณีเพิกเฉยกรณีที่แอลพาย นี่สงครามที่มีหลายชุดแต่ว่านี่คือเห็นหน้าเห็นตากันชัดเจน ส่วน นายกรัฐมนตรีและรัฐบาลจะสู้อย่างไงจะแก้ไขอย่างไรต้องรอดูเพราะนี่อยู่ขั้นตอนการยื่น และเชื่อว่านี่เป็นอีกหนึ่งศึกของทางการเมืองการเมืองมีศึกของฝ่ายค้านอันนี้เข้าใจอยู่สู้กันในสภา การเมืองมีเรื่องของ การเมืองนอกสภามีม็อบที่กำลังจะตามมา การเมือง เนี่ยมีเรื่องของนิติสงครามนอกสภาแต่อาศัยกลไกที่มีองค์กร ที่เกี่ยวข้อง เข้ามาตัดสิน ซึ่งเรื่องนิติสงครามเนี่ย จริงๆแล้วถ้ามองดูพรรคฝ่ายค้านก็น่าจะชอบนะ เพราะว่าคล้ายๆช่วยฝ่ายค้านในการที่จะเปิดศึกยุบพรรคเอาผิดกับรัฐมนตรีกับนายก แต่ว่าฝ่ายค้านบอกไม่ชอบนะ แม้ว่าจะเห็นต่างเรื่องแนวทางการทำงานแม้ว่าหลายเรื่องจะไม่โอเคกับการทำงานรัฐบาลแต่ว่าไม่เห็นด้วยกับการใช้ อำนาจที่ไม่ใช่อำนาจประชาชน ไปยื่นฟ้องยุบนู่นยุบนี่เนี่ยเขาถือว่าไม่ใช่อำนาจประชาชนเขาก็ไม่เห็นด้วยวิธีการเหล่านี้ แล้วก็อีกศึกหนึ่งที่ไม่ได้อยู่ในตำรานะ ศึกหักหลัง ศึกของคนในพรรคร่วมกันเองและพรรคร่วมรัฐบาล มีอยู่ครับ และนี่คือการคุยกันยามดึกนะฮะกับเรื่องของเปิดศึกนิติสงครามกับผม Wisuth คมวัชรพงศ์พบกันโอกาสหน้าครับสวัสดีครับ